ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา 8 นาฬิกา รักสามัคคีกันไว้ ประเทศไทยจะเข้มแข็งมั่นคง ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อไปติดตามรับฟังรายการปาฐกถาธรรม เรื่องคบบัณฑิตชีวิตปลอดภัย โดยพระมหาชาญชัย พรหมปฏิโถ วัดเทพลีลา กรุงเทพมหานคร
ขอเจริญ